สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชาเป็นคลิปเปิดแบ่งปัน ปิดตามหาอุดหรือว่าปิดตายันยุ่ง หลวงปู่อิ่มปัญญาวุโธปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วัดทุ่งนาใหม่อำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราช เดี๋ยวเราจะมาชมกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นรายการแจกศูนย์จอง มีอยู่ทั้งหมด ห้า องค์ ถ้าใครสนใจนะครับ องค์ละ สามร้อย บาท ยังไม่มีคนจองนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดลังกันเลยนะครับ ในหนึ่งลังก็จะมีจำนวน หนึ่งร้อยลุ้นนะครับ เป็นรายการที่สี่ รายการที่สี่ก็จะเป็นเนื้อทองแดงโบราณ แล้วก็ลุ้นเซอร์ไพรส์ จัดสร้างจำนวนแค่ หนึ่งพันห้าร้อย องค์นะ สร้างไม่เยอะ หนึ่งพันห้าร้อย องค์นะครับ เราเปิดให้บูชากันอยู่ที่องค์ละ สองร้อย บาท ถ้าเอา สาม องค์นะก็คิด ห้าร้อย บาทนะครับ อันที่รัดหนังยางน่าจะเป็นรายการเซอร์ไพรส์ รายการเซอร์ไพรส์เขาก็จะมีฝังพลอยแดงนะครับ แล้วก็มีฝังเพชร แล้วก็มี กระไหล่เงิน กระไหล่ทอง กระไหล่นาคนะครับ เท่าที่ทราบนะ ส่วนอย่างอื่นไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีอะไรเพิ่ม เพราะว่า มาทั้งหมด สิบสอง องค์นะครับ รายการเซอร์ไพรส์ เขาซีลมา แล้วก็ติดเป็นรายการที่สี่มา ถ้าเทียบกับปกติก็จะเป็นแบบนี้นะครับ รายการเซอร์ไพรส์ ไปลุ้น เหมือนกันเดี๋ยวเรา แกะอีก มีถึง สิบสอง องค์นะครับ ในหนึ่งลัง หนึ่งลังจำนวน หนึ่งร้อย ลุ้น เดี๋ยววางด้านบน เป็นรายการที่สี่ รายการที่สี่เหมือนกัน รายการที่สี่ การลุ้นเซอร์ไพรส์นะครับ ถ้าเป็นรายการปกติก็เหมือนกัน ซีลมาเหมือนกัน เป็นรายการที่สี่นะครับ ติดรายการที่สี่ เป็นเนื้อทองแดงโบราณ แต่ว่ามีลุ้นเซอร์ไพรส์นะครับ มีลุ้นแบบฝังพลอยแดง มีลุ้นฝังเพชร กระไหลเงินกระไหลทองกระไหลนาค แล้วก็แบบอื่นเนี่ยไม่แน่ใจว่ามีอะไรเพิ่มนะครับ เพราะว่ามีมาทั้งหมด สิบสอง องค์ เดี๋ยวเราจะมาเทเพื่อคละกันเลยนะครับ ทุกคนมีสิทธิ์ลุ้นเหมือนกันหมดนะครับ ไม่ว่าจะบูชาแค่องค์เดียว สามองค์ ห้าองค์ แล้วแต่นะครับ มีโอกาสได้ลุ้นเหมือนกันหมด ปิดตามหาอุดหรือว่าปิดตายันยุ่งนะครับ รายการที่สี่นี่ เนื้อทองแดงโบราณ เราให้บูชาองค์ละ สองร้อย บาท ถ้าสามองค์คิด ห้าร้อย บาท จะส่งฟรีแบบเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่มีบวกเพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่อยู่บนเกาะ หรือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือว่าพื้นที่ห่างไกลบนเขาบนดอยก็ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ปลุกเสกถึงสามวาระนะครับ พิธีดีนะ สามวาระจะสร้างน้อยด้วย รายการที่สี่เนี่ยแค่ หนึ่งพันห้าร้อย องค์ จะสร้างไม่เยอะนะครับ เป็นปิดตายันยุ่งหรือปิดตามหาอุด ของหลวงปู่อิ่มนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเราจะเปิดให้ชมเป็นตัวอย่างสักสองรุ่น มาดูองค์จริงกันนะว่าหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเราค้ากันประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมตอนท้ายคลิปกัน เดี๋ยวเรามาชมตัวอย่างที่เราสุ่มขึ้นมาสองรุ่นกันนะครับ ที่กล่องจะเขียนว่าพระปิดตามหาอุด หลวงปู่อิ่มปัญญาวุโธ วัดทุ่งนาใหม่ จังหวัดนครศรีธรรมราช สองห้าหกหก กล่องจะเป็นแบบนี้ หลังจากที่เราแกะซีลออกมาแล้วนะครับ องค์แรกนะครับ ที่แกะออกมาเจอ เป็นเนื้อประมาณนี้ ทองแดงโบราณ ก็เป็นพระปิดตา เอามือปิดตา ปิดตรงท้องนะครับ ตรงเข่า จะมีโค้ดคำว่าอิ่มอยู่ แล้วก็เป็นโค้ดเลขไทย ตรงบริเวณหน้าแข้งนะครับ จะมีเป็นโค้ดเลขไทยอยู่ สวยงามมากนะครับ ปิดตายันยุ่ง หรือว่าปิดตามหาอุด อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง บริเวณใต้ฐาน ปิดตา ปิดหู ปิดทวาร ด้านบน สวยงามมาก เนื้อทองแดงโบราณ แล้วก็ลุ้นเซอร์ไพรส์ อันนี้แกะมาลุ้นแรกเจอเป็นเนื้อประมาณนี้นะครับ ยังมีคราบเบ้าขาวๆติดอยู่ เดี๋ยวเรามาชมอีกองค์หนึ่งนะครับ ลุ้นที่สองที่แกะสุ่มออกมา จะเป็นเนื้อแบบนี้นะครับ สวยงามมาก สีก็ไม่เหมือนกัน ก็มีโค้ดอิ่ม แล้วก็โค้ดเลขไทยเหมือนกันนะครับ อยู่บริเวณขา อันนี้คือด้านหน้า เขาจะออกไปทางทองแดงออกผิวรุ้งๆ ด้านข้าง ด้านหลัง ยันชัดเจนสวยงาม ปิดตายันยุ่ง ด้านข้าง บริเวณด้านล่าง ด้านบน เราเปิดให้บูชากันอยู่ที่องค์ละ สองร้อย บาท หรือว่าลุ้นละ สองร้อย บาท ถ้าเอาสามลุ้นคิด ห้าร้อย บาท จะส่งฟรีแบบเก็บเงินปลายทาง ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่อยู่บนเกาะ จะเป็น สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือว่าพื้นที่ห่างไกลบนเขาบนดอยต่างๆ ก็ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ จัดส่งฟรีแบบเก็บเงินปลายทาง เป็นพระปิดตามหาอุดก็เป็นพระที่อุดมไปด้วยความดีที่มีคุณวิเศษ ครบถ้วนทุกอย่างโดยสมบูรณ์นะครับ มีอำนาจพุทธคุณโดดเด่นอยู่สองในก็คือเกี่ยวกับด้านโชคลาภอุดมสมบูรณ์ที่มั่งคั่ง แล้วก็อยู่ยงคงกระพันชาตรี ก็นับได้ว่าใช้ได้ทุกอย่างนะครับ ครอบจักรวาล ปิดตามหาอุดก็ไม่ได้โดดเด่นเฉพาะคงกระพันชาตรีอย่างเดียวนะครับ แต่ก็ยังมีความอุดมไปด้วยอำนาจเมตตาบารมีโชคลาภและก็คุณวิเศษทั้งหลายทั้งปวง ถือว่าครบถ้วนทุกประการในหนึ่งเดียวนะครับ ปิดตามหาอุด ถือว่าสวยมาก บูชาราคาเบาๆนะครับ หลวงปู่อิ่ม ปัจจุบันอายุ หนึ่งร้อยเจ็ด ปี ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี เป็น ไลน์ แอด แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า หรือถ้าใครแอด ไลน์ แอดไม่เป็นให้สแกน คิว อาร์ Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน คิว อาร์ Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ ไลน์ แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง ไลน์ แอดได้เลยง่ายนิดเดียวช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่ทุ่มโทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆ พระบางอย่างมีจำนวนน้อยมีจำนวนจำกัดถ้าเราเห็นก่อนแล้วเราสนใจมีโอกาสก่อน อย่าลืมกดติดตามกันไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ